สิบเอ็ด เกวัตตสูตรว่าด้วยบุตรคหบดีชื่อเกวัตตะ เรื่องบุตรคหบดีชื่อเกวัตตะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณสวนมะม่วงของปาวาริกเศรษฐี เขตเมืองนาลันทา ครั้งนั้นบุตรคหบดีชื่อเกวัตตะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กราบทูลพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมืองนาลันทามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีประชากรมาก มีพลเมืองหนาแน่นที่ล้วนเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาสเถิด ขอพระผู้มีพระภาคโปรดมีบัญชาให้ภิกษุสักรูปหนึ่ง ที่พอจะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ โดยอุตริมนุสธรรมได้ ซึ่งจะทำให้ชาวเมืองนาลันทา พากันเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคมากขึ้น สุดจะประมาณ เมื่อเขากราบทูลอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เกวัตตะ เราไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุอย่างนี้ว่า มาเถิด พวกเธอจงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยอุตริมนุสธรรมแก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาว แม้ครั้งที่สอง บุตรคหบดีชื่อเกวัตตะก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ได้คาดคั้นพระผู้มีพระภาคเลย ข้าแต่พระองค์ขอกราบทูลอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมืองนาลันทามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีประชากรมาก มีพลเมืองหนาแน่นที่ล้วนเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาสเถิด ขอพระผู้มีพระภาคโปรดมีพระบัญญัติให้ภิกษุสักรูปหนึ่งที่พอจะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ โดยอุตริมนุสธรรมได้ ซึ่งจะทำให้ชาวเมืองนาลันทาพากันเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคมากขึ้นสุดจะประมาณ แม้ครั้งที่สาม บุตรคหบดีชื่อเกวัตตะก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ได้คาดคั้นพระผู้มีพระภาคเลย พากันเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคมากขึ้นสุดจะประมาณ ปาฏิหาริย์สามอย่าง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเกวัตตะ เราทำให้แจ้งปาฏิหาริย์สามอย่างนี้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วจึงได้ประกาศให้รู้กัน ปาฏิหาริย์สามอย่างคืออะไรบ้าง คืออิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์ เกวัตตะ ก็อิทธิปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้ แสดงปรากฏหรือให้หายไปก็ได้ ทะลุฝา กำแพง ภูเขาไปได้ ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดินเหมือนไปในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำโดยที่น้ำไม่แยกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ นั่งขัดสมาธิเหาะไปในอากาศ เหมือนนกบินไปก็ได้ ใช้ฝ่ามือลูบคลำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ เพราะเหตุนั้น ผู้ใดผู้หนึ่งมีศรัทธาเลื่อมใส เห็นภิกษุนั้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ ผู้นั้นจะบอกแก่บุคคลผู้ที่ยังไม่มีศรัทธา ยังไม่เลื่อมใสว่า น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ สมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากเหลือเกิน ข้าพเจ้าเพิ่งเคยเห็น ท่านนี้ที่แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธา ยังไม่เลื่อมใส ก็จะพูดกับผู้มีศรัทธาเลื่อมใสว่า ท่านมีวิชาประเภทหนึ่ง เรียกว่าคันธาริ ภิกษุรูปนั้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ เพราะมีวิชานั้น เกวัตตะ ท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธา ยังไม่เลื่อมใสจะพูดกับผู้มีศรัทธาเลื่อมใสอย่างนั้นหรือไม่ เขากราบทูลว่า ต้องพูดแน่ พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เกวัตตะ เราเล็งเห็นโทษในอิทธิปาฏิหาริย์อย่างนี้ จึงเหนื่อยหน่ายระอา รังเกียจเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์ เกวัตตะ ก็อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ทายจิต ทายเจตสิก ทายความวิตกวิจารของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นได้ว่า จิตของท่านเป็นอย่างนี้ เป็นไปโดยอาการอย่างนี้ เป็นดังนี้ เพราะเหตุนั้น ผู้ใดผู้หนึ่งที่มีศรัทธาเลื่อมใส เห็นภิกษุนั้นทายจิต ทายเจตสิก ทายความวิตกวิจารของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นได้ว่า จิตของท่านเป็นอย่างนี้ เป็นไปโดยอาการอย่างนี้ เป็นดังนี้ ผู้นั้นจะบอกแก่บุคคลผู้ที่ยังไม่มีศรัทธา ยังไม่เลื่อมใสว่า น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ สมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากเหลือเกิน ข้าพเจ้าเพิ่งเคยเห็นท่านนี้ทายจิต ทายเจตสิก ทายความวิตกวิจารของสัตว์อื่น ของบุคคลอื่น ได้ว่าจิตของท่านเป็นอย่างนี้ เป็นไปโดยอาการอย่างนี้ เป็นดังนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธา ยังไม่เลื่อมใสก็จะพูดกับผู้มีศรัทธาเลื่อมใสว่า ท่าน มีวิชาประเภทหนึ่งว่ามณิกา ภิกษุรูปนั้นทายจิต ทายเจตสิก ทายความวิตกวิจารของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นได้ว่า จิตของท่านเป็นอย่างนี้ เป็นไปโดยอาการอย่างนี้ เป็นดังนี้ เพราะมีวิชานั้น เกวัตตะ ท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธายังไม่เลื่อมใส จะพูดกับผู้มีศรัทธาเลื่อมใสอย่างนั้นหรือไม่ เขากราบทูลว่า ต้องพูดแน่ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เราเล็งเห็นโทษในอาเทศนาปาฏิหาริย์อย่างนี้ จึงเหนื่อยหน่าย ระอา รังเกียจ เรื่องอาเทศนาปาฏิหาริย์ สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์ เกวัตตะ ก็อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพร่ำสอนอย่างนี้ว่า ท่านจงตรึกตรองอย่างนี้ อย่าตรึกตรองอย่างนั้น จงใส่ใจอย่างนี้ อย่าใส่ใจอย่างนั้น จงละสิ่งนี้ จงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่เถิด นี้จัดเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง ยังมีอีกเกวัตตะ ตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แล บรรลุปฐมฌานอยู่ นี้จัดเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง บรรลุทุติยฌานอยู่ บรรลุตติยฌานอยู่ บรรลุจตุตถฌานอยู่ น้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ นี้จัดเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง รู้ชัดว่า ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นี้จัดเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง เกวัตตะ เราทำให้แจ้งปาฏิหาริย์สามอย่างนี้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว จึงประกาศให้รู้กัน เรื่องภิกษุแสวงหาความดับของมหาภูตรูป เกวัตตะ เรื่องเคยมีมาแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งในหมู่ภิกษุเกิดความคิดคำหนึ่ง ว่ามหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุย่อมดับสนิทที่ไหนหนอ ทีนั้นแลภิกษุจึงเข้าสมาธิถึงขั้นที่จิตตั้งมั่น จนเห็นทางไปเทวโลก ครั้นแล้วเธอเข้าไปหาพวกเทพชั้นจตุมหาราชิกา แล้วถามว่าท่านผู้มีอายุ มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ ย่อมดับสนิทที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนี้ พวกเทพชั้นจตุมหาราชิกาตอบว่า พวกเราไม่ทราบที่มหาภูตรูปสี่ คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ ดับสนิทไปเหมือนกัน แต่ท้าวมหาราชสี่องค์ ซึ่งยิ่งใหญ่ และสำคัญกว่าพวกเราคงจะทราบ ทีนั้นเธอเข้าไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ แล้วถามว่าท่านผู้มีอายุ มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ แม้พวกเราก็ไม่ทราบ ที่ที่มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุอาโปธาตุ เตโชธาตุและวายโยธาตุดับสนิทไปเหมือนกัน แต่พวกเทพชั้นดาวดึงส์ ซึ่งยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าพวกเรา คงจะทราบ ทีนั้นเธอเข้าไปหาพวกชั้นเทพดาวดึงส์แล้วถามว่า ท่านผู้มีอายุมหาภูตรูปสี่คือปฐวีธาตุอาโปธาตุ เตโชธาตุและวายโยธาตุ ย่อมดับสนิทที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนี้ พวกเทพชั้นดาวดึงส์ตอบว่า แม้พวกเราก็ไม่ทราบ ที่ที่มหาภูตรูปสี่ คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุดับสนิทไปเหมือนกัน แต่ท้าวสักกะเทวราชผู้ยิ่งใหญ่ และสำคัญกว่าพวกเราคงจะทราบ ที่นั้นเธอเข้าไปหาท้าวสักกะเทวราชแล้วถามว่า ท่านผู้มีอายุ มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ย่อมดับสนิทที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนี้ ท้าวสักกะเทวราชตอบว่า แม้เราก็ไม่ทราบ ที่ที่มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุดับสนิทไปเหมือนกัน แต่พวกเทพชั้นยามา เทพบุตรชื่อสุยาม พวกเทพชั้นดุสิต เทพบุตร ชื่อสันดุสิต พวกเทพชั้นนิมมานรดี เทพบุตรชื่อสุนิมิต พวกเทพชั้นปรนิมิตวสวัสดี เทพบุตรชื่อวสวัสดี ซึ่งยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าพวกเราคงจะทราบ ที่นั้นเธอจึงเข้าไปหาเทพบุตรชื่อวสวัสดีแล้วถามว่า ท่านผู้มีอายุ มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุย่อมดับสนิทที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนี้เทพบุตรชื่อวสวัสดีตอบว่า แม้เราก็ไม่ทราบ ที่ที่มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ดับสนิทไปเหมือนกัน แต่พวกเทพผู้นับเนื่องในหมู่พรหม ซึ่งยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าเราคงจะทราบ ทีนั้นแลภิกษุ จึงเข้าสมาธิถึงขั้นที่จิตตั้งมั่น จนเห็นทางไปพรหมโลกครั้นแล้วเธอเข้าไปหาพวกเทพ ผู้นับเนื่องในหมู่พรหมและถามว่า ท่านผู้มีอายุ มหาภูตรูปสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ย่อมดับสนิทที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนี้ พวกเทพผู้นับเนื่องในหมู่พรหมตอบว่า แม้พวกเราก็ไม่ทราบที่มหาภูตรูปสี่ คือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ดับสนิทไปเหมือนกัน แต่พระพรหมผู้เป็นท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นท่องแท้ เป็นผู้กุมอำนาจเป็นอิสระ เป็นผู้สร้างเป็นผู้บันดาล ผู้ประเสริฐผู้บงการ ผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของหมู่สัตว์ผู้เกิดแล้วและกำลังจะเกิดยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าพวกเราคงพอจะทราบ เธอถามว่าท่านผู้มีอายุ เวลานี้ท้าวมหาพรหมอยู่ที่ไหน พวกเทพเหล่านั้นตอบว่า แม้พวกเราก็ไม่รู้ที่อยู่ของท้าวมหาพรหม หรือทิศทางท้าวมหาพรหมอยู่ แต่มีนิมิต ที่สังเกตได้ แสงสว่างเกิดขึ้น โอภาสปรากฏขึ้น ท้าวมหาพรหมก็ปรากฏพระองค์ด้วย การที่แสงสว่างเกิดขึ้นโอภาสปรากฏขึ้นนี้ จัดเป็นบูรพนิมิตแห่งการปรากฏของท้าวมหาพรหม ต่อมาไม่นานท้าวมหาพรหมได้ปรากฏพระองค์ขึ้น ลำดับนั้นภิกษุนั้นเข้าไปหาท้าวมหาพรหมและถามว่า ท่านผู้มีอายุ มหาภูตรูปสี่คือปฐวีธาตุอาโปธาตุ เตโชธาตุและวายโยธาตุ ย่อมดับสนิทที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนี้ ท้าวมหาพรหมตอบว่า เราเป็นพรหม ผู้เป็นท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นท่องแท้เป็นผู้กุมอำนาจ เป็นอิสระ เป็นผู้สร้างผู้บันดาลผู้ประเสริฐ ผู้บงการผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของสัตว์ผู้บังเกิดแล้ว และกำลังจะเกิด แม้ครั้งที่สอง ภิกษุนั้นกล่าวกับท้าวมหาพรหมว่า ท่านผู้มีอายุ อาตมาไม่ได้ถามท่านว่าท่านเป็นพระพรหม ผู้เป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นถ่องแท้เป็นผู้กุมอำนาจเป็นอิสระเป็นผู้สร้างผู้บันดาล ผู้ประเสริฐผู้บงการ ผู้ทรงอำนาจเป็นของบิดาของสัตว์ผู้เกิดแล้ว และกำลังจะเกิดขึ้น แต่อาตมาถามท่านอย่างนี้ว่า มหาภูตรูปสี่ คือปฐวีธาตุอาโปธาตุ เตโชธาตุและวายโยธาตุย่อมดับสนิทที่ไหน แม้ครั้งที่สอง ท้าวมหาพรหมก็คงตอบว่า เราเป็นพรหมผู้เป็นท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นทองแท้เป็นผู้กุมอำนาจอิสระ เป็นผู้สร้างผู้บันดาลผู้ประเสริฐ ผู้บงการผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของสัตว์ผู้บังเกิดแล้วและกำลังจะเกิด แม้ครั้งที่สามภิกษุนั้นกล่าวกับท้าวมหาพรหมว่า ท่านผู้มีอายุ อาตมาไม่ได้ถามท่านว่า ท่านเป็นพระพรหมผู้เป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นทองแท้เป็นผู้กุมอำนาจเป็นอิสระเป็นผู้สร้าง ผู้บันดาล ผู้ประเสริฐผู้บงการ ผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของสัตว์ผู้เกิดแล้วและกำลังจะเกิดหรือ แต่อาตมาถามท่านอย่างนี้ว่า มหาภูตรูปสี่คือ ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ย่อมต้องดับสนิทที่ไหน ทันใดนั้นท้าวมหาพรหมนั้นจับแขนภิกษุนั้นพาไปณที่สมควรแล้วกล่าวว่า ภิกษุ พวกเทพผู้นับถือเนื่องในหมู่พรหม เข้าใจว่า ไม่มีอะไรที่พระพรหมไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น ไม่ได้ทราบ ไม่ได้ประจักษ์แจ้ง ดังนั้นเราจึงไม่ตอบ ต่อหน้าพวกเทพเหล่านั้นว่า แม้เราก็ไม่ทราบ ที่มหาภูตรูปสี่ คือปฐวีอาโปเตโช และวายโยธาตุดับสนิทเหมือนกัน ฉะนั้นการที่ท่านละเลย พระผู้มีพระภาคแล้ว มาหาคำตอบเรื่องนี้ภายนอก นับว่าทำผิดนับว่าทำพลาดไปเถิดภิกษุ ท่านจงไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วทูลถามปัญหานี้ และพึงจำไว้ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสสอน ลำดับนั้นภิกษุได้หายไปจากพรหมโลกปรากฏต่อหน้าเรา เปรียบเหมือนคนแข็งแรงเหยียบแขนออก หรือพับแขนเข้าเท่านั้น เธอกราบเราและนั่งลงณที่สมควรถามเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาภูตรูปสี่คือปฐวีธาตุอาโปธาตุและเตโชธาตุ และวายโยธาตุย่อมดับสนิท ที่ไหนหนอแล อุปมาด้วยนกบินดูฝั่ง เมื่อเธอถามอย่างนี้เราได้ตอบว่าภิกษุเรื่องเคยมีมาแล้ว พวกพ่อค้าเดินเรือทะเลนำนกติรทัศสีลงเรือไป เมื่อมองไม่เห็นฝั่ง พวกเขาจึงปล่อยนกติรทัศสีไป นกนั้นบินไปยังทิศตะวันออก ทิศใต้ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศเบื้องบนและทิศเฉียง ถ้ามันยังแลเห็นชายฝั่งรอบๆก็จะบินเลยไป ถ้ามันแลไม่เห็นฝั่ง โดยรอบก็จะบินกลับมาที่เรือนั้นอีก ภิกษุ เธอก็เช่นกัน เที่ยวเสาะหาไปจนถึงพรหมโลก ก็ยังไม่ได้คำตอบของปัญหานี้ ในที่สุดต้องกลับมาหาเรา ปัญหานี้เธอไม่ควรถามว่า มหาภูตรูปสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ ย่อมดับสนิทที่ไหนหนอแล แต่ควรถามอย่างนี้ว่า ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหน อุปทายรูปที่ยาวและสั้น ละเอียดและหยาบ งามและไม่งาม ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหน นามและรูปดับสนิทในที่ไหน ในปัญหานั้นมีคำตอบดังนี้ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่มีที่สุด แต่มีท่าข้าม โดยรอบด้าน อุปมาทายรูปที่ยาวและสั้นละเอียดและหยาบ งามและไม่งาม ก็ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในวิญญาณ นี้เช่นเดียวกัน นามและรูปย่อมดับสนิทในวิญญาณ นี้เช่นเดียวกัน เพราะวิญญาณดับไป นามและรูปนั้นก็ย่อมดับสนิทไปในที่นั้น